ราศีมิถุน ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สโลแกนของชาวลัคนาราศีมิถุนยกระดับฐานะการเงินและการงาน เดือนนี้เป็นเดือนการเงิน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นเกษตร อะไรที่มั่นใจเกินไปอาจจะไม่ได้ดังใจ เดือนนี้มีสิ่งพิเศษสิ่งที่มิถุนอยากได้ต้องได้ ถ้าไม่ได้จะคิดเยอะคิดมากและก็หน่อย การเงิน สี่ กรกฎาคม ดาวพุธเดินเข้าเรือนการเงิน ตัวเป็นเงินรายได้การเงินดีมาก การเงินไม่มีปัญหา แต่เอาเรื่องคนอื่นมาคิด คิดมากเรื่องไม่ได้ดังใจร้อนรนในจิตใจ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพระเกตุเข้าการเงินจ่ายดีเหมือนโดนรูดทรัพย์ เหรียญมีสองด้าน ดาวพระเกตุก็มีสองหน้า หน้าการหาเงินดีมาก ขายของดีมาก อีกหน้ามีคนมายืมเงินขอความช่วยเหลือ จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องระวังเดือนนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ส่งเสริมชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่ในเรือนการเงิน มีเข้ามาทางลูกค้าค่อนข้างเยอะ ทำอะไรหลายอย่างมาก ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ดี เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้เปรียบคนอื่น การเงินการทองดีมากเข้าทะลักมาหลายทาง ยี่สิบสาม กรกฎาคมการงานอยู่เรือนลาภะตำแหน่งราชาโชค ดีตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลย ดียาวไปถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้ตั้งตัวได้เลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุน การงานดีมาก ความสำเร็จเงินทองเข้ามาปลายปี ดาวประจำตัวอยู่ตำแหน่งมหาจักรในเรือนสหัชชะมิถุนพูดคุยทำคะแนนไว้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับงานประจำ ยกระดับหน้าที่การงานอย่างแน่นอนความรัก ชาวลัคนาราศีมิถุนสำหรับคนมีคู่ คู่รักแฮปปี้มากๆไม่มีปัญหาใดๆ เพราะดาวคู่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนลาภะ มีโอกาสในการแต่งงานวางแผนคนโสด ปีนี้จะได้เปิดตัวและเป็นตัวจริงเสียงจริงอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมทำบุญวัดชนบท ค่าน้ำค่าไฟ ถวายเงินชำระหนี้สงฆ์หมอขอฝากคลิปสิบสองราศี ในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วย ติดตามชมได้สามช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บประสบผลสำเร็จทุกด้านโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดสวัสดีค่ะ